คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผมพบกับคนลาไพ Channel แล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้คนลาไพ Channel ครับเกิดสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรไทยต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกน้ำตามครัวเรือนนะครับหรือเป็นพืชนะครับปลูกน้ำตามกระถางเลยพี่น้องนะครับครับนั่นก็คือต้นคู่ข้าวนะครับหรืออ่าต้นพลูคาวนะครับหรือผักข้าวตองนะครับบางคนเพิ่นเอิ้นนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็มีถิ่นกำเนิดนะครับเป็นพืชที่มีอายุยืนนะครับแล้วก็เป็นพืชสมุนไพรนะครับประจำถิ่นที่พบมากในแถบภาคเหนือนะครับของไทยนะครับแล้วก็ยังพบในบริเวณเทือกเขาหิมาลัยนะครับพี่น้องในประเทศอินเดียนะครับร่วมไปจนถึงประเทศจีนนะครับแล้วก็ลาวนะครับแล้วก็เกาหลีนะครับแล้วก็มายังเวียดนามนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนาะพี่น้องนะครับซึ่งเป็นพืชที่ตระกูลเดียวกับต้นผู้นะครับหรือต้นชะพูนะครับชอบขึ้นในพื้นที่ชื้นแฉะนะครับมีร่มเงาเล็กน้อยนะครับและสภาพอากาศเย็นนะครับโดยจะมีลักษณะแตกต่างจากผู้นะครับคือที่ใต้ใบนะครับของคู่ข้าวนะครับสีมีสีแดงอ่อนๆนะครับไปจนถึงสีแดงเข้มนะครับโดยชาวบ้านในเขตภาคเหนือจะเรียกว่าผักข้าวตองนะพี่น้องนะครับส่วนภาคอื่นๆได้มีการนำต้นคูข้าวนะครับหรือข้าวตองนะครับไปปลูกพบว่าสามารถปลูกคูข้าวนะครับเจริญงอกงามได้ดีนะครับเทียบเท่ากับภาคเหนือเลยพี่น้องนะครับครับนี่ก็คือถิ่นกำเนิดของต้นคูข้าวนะครับพี่น้อง ครับพอกับไปเบิ่งสรรพคุณและประโยชน์ดีๆนะครับของต้นพลูคาวกันเลยครับพี่น้องเพิ่นยังมีสรรพคุณนะครับแก้กามโรคนะครับหรืออาการปวดเข่านะครับแก้น้ำเหลืองเสียนะครับพี่น้องใส่เป็นยาดับร้อนนะครับถอนพิษไข้นะครับ แก้พิษต่างๆได้ดีนะครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นยังเป็นยานะครับขับปัสสาวะนะครับแก้บวมน้ำเนาะพี่น้องนะครับแล้วก็รักษาปอดอักเสบนะครับเป็นหนองนะครับ แล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับเพิ่นก็ซอยได้คือกันนะครับพี่น้องรักษาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับ รักษาไตอักเสบหรือไตบวมน้ำนะครับพี่น้องแล้วก็ลำไส้อักเสบนะครับเต้านมอักเสบนะครับหรือหูชั้นกลางอักเสบนะครับเพิ่นก็รักษาได้คือกันนะครับ โดยการรักษาในหูนะครับก็คือบดนะครับเอาแต่น้ำนะครับนำไปหยอด อ่าเวลาเฮาหูชั้นกลางนะครับหรือภายในหูอักเสบเนาะพี่น้องนะครับเพิ่นสิรักษานะครับหรือสมานบาดแผล ให้รู้สึกว่า อ่าดีขึ้นนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็เพิ่นยังแก้โรคบิดนะครับหรือ อ่าแก้โรคริดสีดวงทวารได้พร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นยังสามารถถอนพิษงูนะครับหรือแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะครับโดยการนำใบนะครับ ไปตำนะครับหรือคั่นเอาแตะน้ำนะครับถ้าบริเวณที่เขาถูกสัตว์มีพิษกัดนะครับเพิ่นก็สิซอย ให้พิษนะครับ บรรเทาพิษนะครับแล้วก็บ่ให้เฮ็ดให้พิษกระจายตัวนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็เพิ่นยังแก้โรคผิวหนังนะฮะ อย่างเช่นนะครับโรคกากโรคเกลื้อนนะครับหรือผดผื่นคันผื่นแดงต่างๆนะครับเพิ่นซอยได้นะครับ หรือเป็นฝีอักเสบนะครับพี่น้องแก้โรคผิวหนังผื่นคันนะครับหรือฝีฝักบัวนะครับหรือ อ่าเป็นฝีเปื่อยนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็ซอยได้คือกันนะครับแล้วก็ยังเพิ่นยังมีสารนะครับต่อต้านอ่า อ่าเชื้อมะเร็งเต้านมได้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับพี่น้อง แล้วก็เพิ่นยังซอยนะครับบำบัดหรือฟื้นฟื้นฟูนะครับโรคความดันโลหิตสูงนะครับได้พร้อมนะครับซอยเสริมสร้างนะครับภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับต้านทานโรคได้ดีนะครับพี่น้องเพิ่นยังซอยยืดอายุผู้ป่วยนะครับให้ อยู่สู้โรคนะครับได้นานมากขึ้นนะครับพี่น้องซอยยับยั้งเบาหวานได้พร้อมนะครับพี่น้อง รักษาความสมดุลของร่างกายได้พร้อมนะครับพี่น้อง เพิ่นยังซอยต้านเชื้อโรคหวัดนะครับหรือไข้หวัดใหญ่นะครับ ซอยรักษาอาการติดเชื้อเฉียบพลันนะครับ ซอยรักษาภาวะภูมิแพ้หรือโรคหอบหืดนะครับพี่น้องเป็นยาระบายนะครับ เวลาเขากินอาหารแล้วอาหารบ่ย่อยนะครับสามารถนำเพิ่นมา ปั่นนะครับเป็นน้ำนะครับเพื่อดื่มเป็นยาระบายได้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับซอยขับพยาธิได้พร้อมนะครับรักษาโรคตับอักเสบชนิดดีซ่านนะครับแล้วก็รักษาแผลอักเสบบริเวณ ข้อมดลูกนะครับของท่านสตรีได้พร้อมนะครับ รักษาการอักเสบบริเวณกระดูกนะครับเชิงกรามนะครับซอยยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสชนิดต่างๆนะครับ หรือบ่ว่าสิเป็นโรคพิษนะครับหรือโรคงูสวัดนะครับหรือโรคเริมนะครับหรือโรคเอดส์หรือ เอช ไอ วี นะครับพี่น้องเพิ่นยับยั้งได้นะครับ ซอยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ดีนะครับพี่น้องครับในการนำไปใส่นะครับตำราสมุนไพรไทยนะครับนำไปใส่ อ่าเป็นผักคู่ข้าวนะครับผักคู่ข้าวหรือข้าวตองของเฮานะครับสิบห้าถึงสามสิบกรัมนะครับ นำไปต้มนะครับเอามาดื่มนะครับเป็นน้ำนะครับ ดื่มในตอนเช้าหรือทั้งวันได้นะครับเป็นยาขับ ปัสสาวะได้ดีนะครับพี่น้องหรือแก้อาการบวมน้ำนะครับหรือโรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะครับ หรือฝีหนองอักเสบนะครับปวดอักเสบตามตามเข้าตามคอต่างๆนะครับพี่น้อง หลอดลมอักเสบนะครับหรือโรคบิดนะครับแล้วก็วัณโรคนะครับพี่น้องเพิ่นที่ซอยได้นะครับ อ่านำใบหรือทั้งต้นของเพิ่นนะครับทั้งความสะอาดแล้วก็ต้มนะครับกินน้ำเพื่อรักษา โรคร้ายต่างๆเหล่านี้ได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้องครับนี่ก็คือสรรพคุณและวิธีการใส่นะครับหรือ คำเตือนของเพื่อนนะครับครับคำเตือนกับท่านสตรีนะครับท่านใดที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับบ่ควร นำสมุนไพรนะครับไปกิน ในปริมาณที่มากเกินไปนะครับหรือถ้าหลีกเลี่ยงได้นะครับก็บ่สมควรที่สิกินนะครับท่านสตรีที่มีครรภ์นะครับเล็กน้อยต่ำกว่าสิบแปดปีเนาะพี่น้องนะครับบ่ควรนำรับประทานมาใส่โดยพลการนะครับหรือให้สอบถามผู้เพิ่นรู้ก่อนนะครับก่อนนำมากินมาใส่ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับ ฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนลาไพ่ Channel ด้วยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าไพ่ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าไพ่ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ